ก่อนหน้านี้ลูกสาวนั่งรถกับผมมาเขาพูดอยู่คำหนึ่งผมรู้สึกเสียใจมากๆเลย เขาบอกว่าป๊าเป็นดาราแต่ทำไมป๊าดูจนจัง
เรียกได้ว่าเป็นอดีตพระเอกที่โด่งดังมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับหรั่งรัฐธรรมนูญศรีฤกษ์หากย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ก็มีบทบาทเป็นสารวัตรตำรวจปราบปรามยาเสพติดสุดเซอร์ผมยาวเลยค่ะในเรื่องตองหนึ่งทำแฟนๆต่างชื่นชอบเป็นอย่างมากและนอกจากนี้หรั่งรัฐธรรมนูญยังมีผลงานละครออกมาอย่างต่อเนื่องอย่างเช่นเบญจรงค์ห้าสี การะเกด เงินเงินเงิน นายฮ้อยทมิฬ และในยุคปัจจุบันค่ะทางหรั่งเองก็หายหน้าหายตาจากวงการไปเลยก็ว่าได้จนกระทั่งล่าสุดหรั่งได้พาลูกสาวมาร่วมพูดคุยในรายการคุยแซ่บโชว์ถึงสาเหตุที่หายจากวงการไป ซึ่งหรั่งบอกว่าตอนนี้เปลี่ยนชื่อจากหรั่งรัฐธรรมนูญมาเป็นหรั่งเพชรฎีแล้ว คือผมเป็นคนที่เกิดวันที่สิบเดือนธันวาตรงกับวันรัฐธรรมนูญพอดีแต่เมื่อก่อนผมชื่อธรรมนูญเฉยๆแต่มีวันหนึ่งผมกลับไปบ้านคุณพ่อที่อยุธยาและก็ไปเล่นกับเพื่อนๆเตะฟุตบอลและพอดีผมไปสมัครประกวดไว้และเขาก็โทรมาตามและลิงก์สายที่วัดเขาก็จะโทรตามว่าคุณหรั่งรัฐธรรมนูญรับสายหน่อยก็เลยเก็ตขึ้นมาว่าเปลี่ยนชื่อนี้ก็น่าจะโอเคนะแต่ว่าตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นหรั่งเพชรฎีศรีฤกษ์เพราะรัฐธรรมนูญมันชอบเปลี่ยนไปเป็นมีฉบับเก่าและฉบับใหม่มันไม่คงที่สักทีประเทศไทยชอบเปลี่ยนรัฐธรรมนูญตลอดเวลาเราก็เลยคิดว่าเปลี่ยนเป็นเพชรดีดีกว่าจะได้มั่นคงคงทนถาวรพอเปลี่ยนแล้วก็ดีขึ้นซึ่งพิธีกรก็ถามว่าหลังจากที่ละครดังก็เห็นว่าหายไปเลยจากหน้าจอเกิดอะไรขึ้นในช่วงนั้นหรั่งตอบว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพช่วงนั้นเราถ่ายละครแทบจะไม่มีเวลาสุขภาพหัวเข่าผมจะไม่ค่อยดีมากๆเพราะว่าผมเป็นคนชอบเล่นกีฬาตั้งแต่เล็กๆชอบเล่นฟุตบอลตั้งแต่ตอนเล็กๆก็ไม่ได้นึกว่าตัวเองต้องมาถ่ายละครเพราะฉะนั้นปัญหาหัวเข่ามันก็ค่อนข้างลามขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวส่งผลต่อการทำงานบางทีก็กำกับให้เราทำอะไรบางทีเราก็ทำไม่ได้เก็บไว้คนเดียวเรื่องการนอนไม่หลับด้วยอีกสาเหตุเราจะเป็นโรควิตกกังวลล่วงหน้าอย่างเช่นจะมีกองเปิดใหม่พรุ่งนี้ที่เราจะต้องไปเล่นเราก็จะต้องนอนพลิกไปพลิกมาต้องไปเจอดาราใหม่ทีมงานใหม่เป็นโรคที่คิดไปก่อนเมื่อก่อนเราก็คิดว่ามันเป็นแค่โรควิตกกังวลของตัวเราเองแต่พอเวลาผ่านไปหลายปีเราว่ามันเป็นโรคแล้วแหละก็แก้ไม่หายสักทีก็เลยเปลี่ยนตัวเองแก้ด้วยการที่นอนปิดไฟคาเฟอีนก็เบาลงเวลาทำกิจกรรมอื่นๆเราก็เปลี่ยนท่าไม่อยู่ในท่าเดียวอย่างเช่นตัดหญ้าหน้าบ้านปกติเราตัดหญ้าเราก็จะได้อยู่แค่ท่าเดียวเพราะเวลาเราลุกขึ้นก็จะเหมือนฝืน ซึ่งพิธีกรยังบอกว่าบางคนเนี่ยก็ใช้คำว่าพระเอกตกอับกับเราที่เราหายไปจากวงการ หรั่งบอกว่าก็ไม่ทราบเลยเพิ่งมาทราบ แต่พี่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมองเป็นเรื่องธรรมดา การที่เรามีอาชีพเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอาชีพเรามองว่ามันดีนะ กับยุคสมัยปัจจุบันที่มันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก เราทำอะไรได้ก่อนเราก็ควรจะทำซึ่งหรั่งเองก็บอกว่ามีลูกสาวเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้กลับมารักงานมากขึ้น โดยทางลูกสาวก็คือน้องออมพลอย บอกว่าอยากเห็นคุณพ่อในจออีกครั้งค่ะ ซึ่งหรั่งเองก็บอกว่าที่ผมหายไปเนี่ยได้ไปมีครอบครัว พอมีครอบครัวเป็นเขาขึ้นมา เขาเรียนอนุบาลเข้าสังคม โรงเรียนทุกคนครูอาจารย์ เขาก็จะถามว่าพ่อเป็นดาราหรอไม่เห็นคุณพ่อเล่นละครเลย ก็ไปกดดันผมหลายปี เพราะหลายปีเขาก็รู้สึกว่าหรือจะกลับไปเล่นละครดีนะ อย่างน้อยลูกเราก็จะได้เห็นเราในโทรทัศน์ และเราก็จะได้ยืนยันให้ลูกเรารู้ได้ว่าพ่อตัวจริงเนี่ยเป็นนักแสดงอย่างที่คนเขาพูด ผมก็เลยกลับไปเล่นละคร แล้วละครที่ผมเล่นก็เลือกบริษัทที่ผมเขาได้ว่าผมอาจจะมาช้าไปหน่อย เพราะว่าต้องไปรับส่งลูก ขอกลับเร็วหน่อยก็ต้องขอบคุณบริษัท นอกจากนี้ค่ะ หรั่งยังได้เล่าถึงคำพูดที่ทำให้เขารู้สึกจุกอกมากๆ ตอนที่ลูกสาวนั่งรถมากับผม และลูกสาวก็พูดบอกว่า ป๊าเป็นดารา ทำไมป๊าดูจนจัง คำพูดนี้มันจี๊ดมาที่หัวใจผมเลย ว่าทำไมเราไม่พร้อมพอที่จะมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมา และเลี้ยงดูเขาให้ดี ก็อยากจะขอโทษเขาว่าพ่อไม่พร้อมพอที่จะมีหนู แต่เมื่อมีหนูแล้วพ่อก็เป็นคนแบบนี้แหละถ้าพ่อไม่ตัดสินใจที่จะห่างหายจากวงการละครมา หนูก็จะไม่เจอพ่อแบบนี้
ก่อนหน้านี้ลูกสาวนั่งรถกับผมมาเขาพูดอยู่คำหนึ่งผมรู้สึกเสียใจมากๆเลย เขาบอกว่าป๊าเป็นดาราแต่ทำไมป๊าดูจนจัง
อ๋อ
แล้วรถเนี่ยมันกำลังขับมาจอดอยู่หน้าบ้านพอดี
ครับ
คำพูดคำนี้มันก็จี๊ดขึ้นมาที่หัวใจผมเลยนะว่าเอ๊ะ ทำไมเรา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 ไม่พร้อมพอที่จะมีสิ่งสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมาแล้วจะเลี้ยงดูเขาให้ดี ก็ก็อยากจะขอโทษเขาว่าพ่อไม่พร้อมพอที่ที่จะมีหนูแต่เมื่อมีหนูมาแล้วเนี่ย พ่อก็อยากจะบอกว่าพ่อเป็นคนอย่างนี้แหละ
ครับ
ถ้าเมื่อวันนั้นพ่อไม่ตัดสินใจที่จะเลิกหรือว่าห่างหายจากวงการละครมาหนูก็จะไม่เจอพ่อแบบนี้
อะฮะ
นอกจากนี้พิธีกรยังถามว่ารู้สึกอย่างไรบ้างคุณพ่อมีผลงานหน้าจอ น้องออมพลอยบอกว่ารู้สึกดีค่ะที่เห็นคุณพ่อในจอ พ่อเราอยู่ในจอด้วย เวลาเราดูทีวีก็จะดูพร้อมกันกับคุณย่า ก็ขำบทบาทที่คุณพ่อเล่น พ่อก็บอกว่าทำไปเพราะเงินทั้งนั้น ส่วนลูกสาวมีแววที่จะเข้าวงการบันเทิงไหม น้องออมพลอยบอกว่า ถ้ามีโอกาสหนูก็อยากเข้าวงการบันเทิงค่ะ แต่ตอนนี้หนูยังรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง อยากจะขอเวลาพัฒนาตัวเองก่อน ซึ่งหรั่งบอกว่าก็ต้องดูความพร้อมของเขาว่าเขาพร้อมหรือยัง ไม่อยากให้เป็นภาระของวงการ ไม่ปิดโอกาส ผมจะนำเสนอเขาตลอดว่าคุณมีความสุขกับอะไร ถ้ามีความสุขกันอย่างนั้นก็ถือทำไปเลย ขออยู่ในกรอบอยู่ในสังคมที่ยอมรับได้ พอเลี้ยงลูกมีกฎเกณฑ์มีเหตุผลต้องมีวินัยอะไรไหม หรั่งบอกว่าก็ไม่เคยถามใครเหมือนกัน ถามว่าเรานั้นดุไหม ทางด้านน้องออมพลอยบอกว่าก็ให้กลับบ้านไม่เกินหนึ่งทุ่ม เวลาไปเที่ยวที่ไหนกับเพื่อน พ่อก็จะไปรับไปส่งตลอดตั้งแต่อนุบาลจนถึงตอนนี้ เวลาไปไหนก็ต้องส่ง location ให้คุณพ่อว่าอยู่ที่ไหน ก็จะโทรตามกับคุณแม่ตลอดว่าอยู่ที่ไหน ทำไมถึงเป็นห่วง หรั่งบอกว่าเราก็เป็นคนแบบนี้แหละ เป็นคนตรงไปตรงมาจริงใจต้องการความเป็นระเบียบ รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองควรจะรับผิดชอบแค่นั้นพอ ถ้าเกิดว่าเขารับปากกับผมว่าอย่างนี้โอเค อย่างนี้โอเค ถ้าเกิดเวลาผมก็ต้องโทรไปเช็คแค่นั้นเอง